เอาละครับผมวันนี้ก็สวัสดีสมาชิกคนดูทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ผม kikiX2 เหมือนเดิมครับผมซึ่งวันนี้ผมเกม Toilet Tower Defense ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ summer นะ ซึ่งจะเป็นยังไงก็เข้ามาดูกันในเกมได้เลยนะผม Let's go โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งอัปเดตนะผม ซึ่งมีอะไรบ้าง มี Summer Event Pass นะครับผม มีอะไรไม่รู้นะ เหมือนจะเป็น Event Pass ตัวใหม่ครับผม Solar Flame นะผม Solar Flame DB Man Noob Toilet มันจะมีกล่อง Toilet นะครับผมก็ แล้วก็อันสุดท้ายผมก็จะเป็น Advanced Toilet นะผมเป็นกล่อง Advanced Toilet นะ ซึ่งตอนที่ผมเข้ามาในอัปเดตแล้ว นี่ฮะ มี pass นะมันจะมี pass แล้วก็ shop วิเหมือนจะเป็นร้านค้าซาด้วย นั่นแหละผม ซึ่ง วันนี้ผมจะลงทุน 10,000 เพชรนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นจำนวนเพชรที่เยอะมาก ซึ่งเรานั้นจะได้ตัว godly หรือไม่ เดี๋ยวผมขอซื้อแป๊บนึงนะผม ไป โอเค ตอนนี้ผมก็ซื้อเรียบร้อย100 กล่องนั่นเอง โอเค เราจะเปิด ทีละอะไรดี ทีละ10เลยแล้วกันนะ โอเคมา ไป เราเปิดตัวนี้กันเลย Let's go 10 กล่อง จะยังไง ฟึบ เฮ้ย โอ้โห เกลือ <laughs> รอบแรกเกลือฮะ แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือ90 กล่อง ไป 10 รอบรอบที่2เฮ้ย โอ้โห เกลือ เกลืออีกแล้ว ไป รอบที่3อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ย้ายที่ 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 ตรงนี้ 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 10 รอบรอบที่3โอเคมา 10 รอบรอบที่3กล่องที่30โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมว่าผมลองบูสต์หน่อยดีกว่า <laughs> เฮ้ย เกลือเกินไป ไม่ใช่นะ ตัวแดงไม่ออกมาเลยคนนะ ผมบูสต์ก่อน นี่ เผื่อจะช่วย เผื่อจะช่วย เผื่อช่วย กล่องที่40 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นะ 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 เยอะเยอะ มันจะเกลือเกินไปละ ไอ้เชี่ย เกลือเกิน ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวผมไปเช็ค rate rate เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ย พี่ rate ก็เกินไหมไม่ใช่นะ หู rate โหดมากเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ออกเลย mythic 40กล่องแล้วไม่ใช่นะเดี๋ยว อีกทีดิ10กล่องอีกทีดิ ไม่ใช่ละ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  เฮ้ยนี่ไงสวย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 มาแล้วหนึ่งตัวแดงมาแล้วหนึ่งครับผม Torch TV เฮ้ย2ตัวโอ้ว้าว เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเหลือกี่กล่อง ยังเหลือเยอะอยู่นะตอนนี้เหลือเยอะอยู่ไปรอบที่อะไรไม่รู้น่าจะ60ไป60 60ดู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  โอ้โห อะไรของเกม ไม่ใช่แล้ว ต่อ เพราะว่ายังไม่ต้องมีโอกาส100กล่องมันต้องได้สักตัวหนึ่งอะไอ้กอลลี่อะ ต้องสักตัวหนึ่งอะกอลลี่ โอ้เกม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ขออีกรอบดิ มันเกลือเกินไปไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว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  ไม่มีความหวังแล้วว่าตอนนี้100กล่องผมหมื่นเพชรเลยนะเฮ้ย เฮ้ยตัวแดงมาเนี่ยโอเคครับผมตัวแดง3ตัวนะ มา10กล่องสุดท้าย10กล่องสุดท้าย กดลี่ อยู่ไหน